สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปที่ 13 แล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเต้าเจี้ยวจะสอนเรื่องของยางยืดชีวิตพิชิตโลกเหมือนเดิมนะคะ โดยที่จะเน้นเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อทำให้กล้ามเนื้อต้นแขนด้านหน้านะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ แข็งแรงนะคะ วิธีการนะคะ สามารถทำท่านั่งได้นะคะ เอายางนะคะ ใช้ขาทับยางไว้นะคะทำทีละข้างนะคะ แล้วก็จับยางสั้นๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ถ้าจับยางสั้นน้ำหนักก็จะเยอะนะคะ แต่จับยางยาวน้ำหนักก็จะน้อยหน่อย เหมือนการยกดัมเบลค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ นะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันหนักไปก็จับยางยาวขึ้นนะคะ สามารถปรับน้ำหนักได้นะคะ แต่ต้องการน้ำหนักเยอะๆก็จับยางสั้นๆ เห็นไหมคะว่าเป็นดัมเบลเคลื่อนที่ได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปซื้อดัมเบลนะคะ ไม่หนักด้วยพกติดตัวได้นะคะทำได้เรื่อยๆเลยนะคะ สำหรับคนที่ต้องการให้กล้ามเนื้อต้นแขนนะคะ แข็งแรงค่ะ มีกล้ามนิดๆบริเวณนี้นะคะ ทำช้าๆนะคะ หลักการเดิมค่ะ สามารถสลับทำอีกข้างหนึ่งได้ค่ะ ทำท่านั่งก็ได้นะคะ ถ้าเป็นท่ายืนก็คือเราต้อง เหยียบยางไว้นะคะ แต่ท่านั่งก็คือนั่งทับยางไว้ลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 13 แล้วนะคะ อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็กดดูย้อนหลังได้นะคะที่ YouTube นะคะ เต้าเจี้ยวรพ.อุดรธานีนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นเพื่อนกันนะคะ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ